สวัสดีครับวันนี้เราจะมาโชว์ของเล่นเต้นได้กันนะครับนี่มีตัวอะไรบ้างครับนี่มีซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับ นี่นี่โอ้ เอ อ๋อนี่โชว์เลยครับโชว์เลยเราชนควายนะครับ เอ้า นี่อะไรครับนี่ Iron Man Iron Man ตัวนี้ นี่โอ้เต้นดีมากตัวนี้เต้นดีมาก เอ้า โอ้มีลิงครับลิง เต้นกันใหญ่เลยครับอ้าว ลิงล้มไปละอ้าว มีไก่ครับไก่ไก่ไก่ เน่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  ไก่ครับไก่ อ๋อ โอ้เต้นกันใหญ่ครับเต้นกันใหญ่เลยอ้าว มีฉลามนี่ครับฉลาม โอ้ น่ากลัวมากตัวนี้ เอ้า นี่โอ้ เอ้าเต้นกันใหญ่ครับเต้นกันใหญ่ได้อ้าวหันหน้ามาสิ อ๋อ อ้าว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 เลยครับ นี่ ดูรถเราครับรถเต่าทองกันนี่เอาวิ่งนี่เอาวิ่งตะกุยนะครับเอาเหยียบมั่วหมดนะครับเอา โอ้ เต่าทองตัวนี้เอาเอาเอา เอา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 เต่าทองตัวนี้ดิดนะโอ้ โอ้โอ้วิ่งชนช้างมาแล้วเอา วิ่งมั่วมาครับเต่าทองตัวนี้ เอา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  เอาเด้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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย